ว่านี่ก็เว้าเรื่อง โลกนี่มันเปลี่ยนแปลง โลกมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป บุคคลก็เปลี่ยนไปนำ สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปนำ ทั้งหมดทั้งมวล เปลี่ยนแปลงไป มันมีสิ่งที่มั่นคง คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ คำสอนพระพุทธเจ้านี่ล่ะมั่นคงที่สุด บ่เปลี่ยนแปลง พระรัตนตรัยบ่เปลี่ยนแปลง บุคคลเปลี่ยนแปลงได้ เฮาก็สิเห็นตัว แต่ก่อนนี่ คนเฮาเป็นคนดี เมื่อกระทบกระทั่งกับสิ่งนั้นสิ่งนี้เขากลายเป็นคนชั่วไปได้นี่มันเปลี่ยนแปลง บุคคลเปลี่ยนแปลง แต่ก่อนเป็นคนทุกข์คนยากพอมีเงินแนวผัดเป็นแนวใหม่อีกนี่เอิ้นว่าเปลี่ยนแปลง แต่ก่อนมีเงินมีทองเป็นคนดีบัดพอบ่มีเงินก็กลายเป็นคนชั่วไปได้ นี่เอิ้นว่าบุคคลมันเปลี่ยนแปลงไปได้ แต่ว่าธรรมะ คำสอนพระพุทธเจ้าหรือพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ หมายถึงพระอริยสงฆ์ บ่เปลี่ยนแปลง การทำบุญ เพิ่นยังให้มุ่ง ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บ่ให้มุ่งบุคคล บุคคลนี่มันไผกับพระนี่ก็แม่นบุคคล พระทั่วไปนี่แหละ บุคคล มีแต่พระอริยสงฆ์เท่านั้นที่บ่เปลี่ยนแปลงพระคนนี่เปลี่ยนแปลงสิ่งอื่นๆเปลี่ยนแปลง นะบ่เรื่องสิ่งที่มั่นคงกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง โลกมันเปลี่ยนไป คือสายน้ำมันเปลี่ยนใจปลา สายน้ำมันก็เปลี่ยนใจปลา กาลเวลาเปลี่ยนใจคน คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่เปลี่ยน อยู่เหมือนเดิม นี่แหละ ของแท้ บ่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เอาปฏิบัติเอา ขวนขวายเอา โลกสิ ว่าเจริญ ธรรมะก็อยู่จังซี่ละ โลกสิว่าเสื่อมธรรมะก็อยู่จังซี่ละ คำสอนพระพุทธเจ้า ปกติ ขวนขวายเอาแล้วเฮานะ มุ่งเอา ใส่สิ่งที่บ่เปลี่ยนแปลงประพฤติปฏิบัติเอานะ ความหมาย เอาพากันขวนขวาย มีโอกาสมีเวลา บำเพ็ญคุณงามความดีใส่เจ้าของคือภาวนานั่นแหละ ทำความภาคความเพียร เอาผู้เป็นฆราวาสหาโอกาสเอา ทานศีลภาวนาเฮ็ดเอา ผู้อยู่วัดอยู่ว่ามีเวลาหลายก็ศีลสมาธิปัญญาขวนขวายเอา เฮ็ดเอาบำเพ็ญเอา ให้มันเข้าถึงความเที่ยงแท้ เดี๋ยวนี้เฮาอยู่ในความบ่เที่ยง ในของบ่เที่ยง โลกเขาเปลี่ยนไปเฮาก็เปลี่ยนไปนำอยู่คือกันจังซี่ล่ะ เฮามันอยู่ในของบ่เที่ยงจังซี่ เฮ็ดต้องเฮ็ดเฮาให้มันเข้าถึงของเที่ยง คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสำคัญ หาโอกาสหาเวลาให้เจ้าของ ขวนขวายเอาไผเอามัน เป็นสิ่งที่ต้องเฮ็ดเอา พระพุทธเจ้าก็ดีครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี เฮ็ดให้เฮาบ่ได้ พ่อแม่ก็เฮ็ดให้เฮาบ่ได้เฮ็ดได้แต่อุทิศส่วนบุญนั่นล่ะ การที่สิทำบุญ การที่สิบำเพ็ญเพียรภาวนารักษาศีลให้เฮาเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ เฮามันต้องขวนขวายเอาเองเอาไผเอามัน ซึ่งเป็นทรัพย์ส่วนตน อริยทรัพย์ ขวนขวายเอาของไผของมัน ฝึกฝนอบรมจิตใจ ขวนขวายเอาของไผของมัน ผู้อื่นที่มาฝึกให้เฮาบ่ได้ดอก เฮาต้องฝึกเอา